สวัสดีค่ะที่นี่บริษัทลัคกี้ดิจิตอลจำกัด
สวัสดีค่ะ โกดังทีวีที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ค้าส่งขายปลีก ซื้อใช้เองก็คุ้ม ขายต่อก็ได้กำไรงาม จะมารับเองหรือจะให้เราไปส่ง ก็พร้อมบริการ ที่นี่เรามีทีวีมากมายหลากหลายแบรนด์ หลากหลายยี่ห้อ Samsung แอล จี Sony Sharp Skyworth ที ซี แอล
พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เช่น ตู้เย็น หนึ่ง ประตู สอง ประตู side by side พร้อมให้บริการ เรามีทั้งแอร์ แอร์ฝังฝ้า และแอร์ติดผนัง เครื่องซัก เครื่องอบ หรือทั้งซัก ทั้งอบ ฝาบน ฝาหน้า หรือจะซื้อไปติดหยอดเหรียญก็แวะเวียนมา เรามีทีมช่างให้บริการติดตั้ง สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้าหก เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์